มาแล้ว มาแล้ว โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ หนึ่ง ภายใต้ชื่อ พาณิชย์ลดราคาโมบายทั่วไทย ล็อต ยี่สิบ ภูมิภาค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพกว่า แปดสิบ รายการ มาจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาทิไข่ไก่ เนื้อไก่ เนื้อหมู น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ข้าวสาร ปลากระป๋อง และสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆอีกมากมาย ในราคาประหยัดต่ำกว่าท้องตลาด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า และภาวะราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้น จัดจำหน่ายในระหว่างวันที่ ห้า ตุลาคม ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจำหน่ายทุกวันไม่มีวันหยุด ติดตามจุดจำหน่ายสินค้าในแต่ละวันได้ที่เว็บไซต์ และ เฟซบุ๊ก สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สนับสนุนโครงการโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ นะครับพี่น้อง จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา